สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพบกับช่อง ร้องแบบปิ่นไม่มีใครกล้าเลียนแบบนะคะ วันนี้ปิ่นจะมาเสนอเพลงคำว่าคำเชยเชยนะคะ แล้ววันนี้เราก็มากับกีตาร์ตัวโปรดของเรานะคะ ไปรับชมกันเลยเขินเวลาได้ยินคำเชยเชย อย่าเชยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฝันยังคงอยู่คันพบใครบางคนไม่ใจไฟ คนที่มองอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสม บางอารมณ์อยากจะใช้ วันนี้มีอะไร จะบอก คิดอยู่นาน จะหวานจนเธอว่าเชยหรือเปล่า ไม่เหมือนแบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน แต่ฉันนั้นเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ ฝันยังคงอยู่ตรงนั้น คำเฉยเฉยหมดความหมาย คงไม่มีอะไร ต้องบอก ก็คิดอยู่นาน จะหวานจนเธอว่าเฉยหรือเปล่า ไม่เหมือนแบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากฝันยังคงอยู่ตรงนั้น คำเฉยเฉยหมดความหมาย คงไม่มีอะไร ต้องบอก ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับเพลงคำเชยๆของวันนี้ ปิ่นต้องขอโทษด้วยนะคะ ว่าถ้าปิ่นเสียงไม่ดีหรือปิ่นอะไร เพราะว่าปิ่นเพิ่งมาทำคลิปนะคะ สามารถติชมกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย